บ้านไม่ต้องเช่า รถไม่ต้องดาวน์ สี่ตัวเด็ดประจำวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม หกแปด ไม่ต้องวิเคราะห์เราคัดมาให้แล้ว เริ่มที่คู่แรก เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิลเวลาตีสาม เวสต์แฮมกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง ด้วยการคว้าชัยมาสองนัดติดต่อกัน ต่างกับนิวคาสเซิลที่แพ้มาสองเกมซ้อน ทำให้แมตช์นี้มั่นใจว่าเจ้าบ้านจะรอดตัวได้ไม่คาบ้านแน่นอน รองเวสต์แฮม คู่ที่สองลาซิโอพบอูดิเนเซ่ อูดิเนเซ่มีผลงานสวยหรูเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จากการยืดสถิติไม่แพ้ใครมายาวนานห้านัดติดต่อกัน ชนะสี่เสมอหนึ่ง และมั่นใจว่าการออกไปเยือนวันนี้พร้อมทำทุกอย่างเพื่อมีแต้ม ฟันธงรองอูดิเนเซ่ คู่ที่สามเอสปันยอนพบคิโรนา ไม่ว่าจะมองมุมไหนเกมนี้เอสปันยอนก็ไม่แพ้ เนื่องจากฟื้นตัวได้เร็วกว่า อย่างนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะมา แถมเจอกับคิโรนาที่ผลงานไม่เอาอ่าวที่เป็นทุนเดิม มองดูแล้วนัดนี้เจ้าบ้านรอเข้าวิน ฟันธงรองเอสปันยอน คู่ที่สี่คู่สุดท้าย ฟามาริเกาพบริโออาฟ ผลงานของทั้งคู่ดูดีไม่ต่างกันเลย แม้ว่าริโออาฟจะหนักไปทางเสมอเยอะไปหน่อย แต่ก็พอจะการันตีได้ว่าทริปเยือนวันนี้ไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอน